เรียนท่านประธานสภากับผมกิตติรันเลิศอุลิศภักดีผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปากน้ำโพอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันเป็นพรรคประชาชนครับก็ขอมีส่วนร่วมนะครับในการอภิปรายรายงานพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างยั่งยืนและปัญหาค่าครองชีพนะครับโดยคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินความยากจนและความเหลื่อมล้ำสภาผู้แทนราษฎรนะครับก่อนอื่นขอชื่นชมนะครับคณะกรรมาธิการที่ทำรายงานมาอย่างดีนะครับมีการเชิญหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ ภาคประชาสังคม รวมถึงผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็แบ่งเป็นหมวดหมู่อย่าง ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหา นะครับการรวบรวมปัญหาพิจารณานะครับแล้วก็แนวทางข้อเสนอนะครับ และในฐานะ ผู้แทนประชาชนนะครับ นครสวรรค์ขอเชื่อมโยงรายงานนี้กับข้อมูลในพื้นที่สักเล็กน้อยเพื่อให้ท่านประธานและสมาชิกเข้าใจนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ มีผลิตภัณฑ์ ภาคจังหวัดนะครับ อยู่หรือ จี พี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับมากเป็นอันดับสามของภาคเหนือเป็นอันดับที่ยี่สิบแปดของประเทศไทยนะครับจำแนกเป็นมีภาคเกษตรประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ ภาคการบริการมากที่สุดก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี พี ของคนต่อปีหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทหรือเป็นอันดับสี่ของภาค เหนืออันดับสามสิบสามของประเทศไทย แต่สำหรับคุณนครสวรรค์ก็ อาจจะไม่ได้คิดว่าเรา ดีแบบนั้นนะครับข้อมูลภาคครัวเรือนนะครับจากขอบคุณสำนักงานสถิติของจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ มีภาคครัวเรือนนครสวรรค์มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ มากที่สุดที่ใช้ก็คือการกินกินอยู่นะครับประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับเป็นค่าที่อยู่อาศัยประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเดินทางกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากครับเพื่อจะเชื่อมโยงกับรายงานฉบับนี้ครับเพื่อลดค่าครองชีพครับก็คือเรื่องของขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับเป็นที่ทราบครับขนส่งมวลชนสาธารณะอาจจะกระจุกตัวนะครับที่กรุงเทพมหานครมีทั้งรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินนะครับรถขนส่งหลายสายนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่เป็นที่พอใจแต่สำหรับจังหวัดนครสวรรค์ เราไม่มีบริการ ขนส่งขัดสาธารณะที่ดีแบบนั้นที่ดีแบบนี้นะครับมีเพียงรถ สองแถวไม่กี่สายเป็นเหตุให้ประชาชนครับต้อง กู้หนี้ยืมสินมาซื้อรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็ใช้รถยนต์ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ในการ เดินทางนะครับ และเพื่อเรื่องนี้ครับก็ต้องขอสนับสนุนรายงานที่ข้อที่ สองจุดสอง ข้อสังเกตต่อแนวทางแก้ไขปัญหาค่าครองชีพนะครับก็คือข้อเสนอที่ไปถึงกระทรวงคมนาคมนะครับที่ท่านคณะกรรมาธิการพูดถึงเรื่องของการขอให้มีการระบบทำตั๋วร่วมนะครับค่าโดยสารรวมนะครับแล้วก็การจัดทำแผนขนส่งสาธารณะที่สำคัญก็คือเรื่องของแผนการกระจายอำนาจ ซึ่งสำคัญมากแล้วก็เรากำลังพูดถึงเรื่องของพระราชบัญญัติในขนส่งทางบกนะครับเมื่อ เมื่อในอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าหากมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการพรบขนส่งทางบกแล้วจะเป็นโอกาสให้มีการกระจายอำนาจมากขึ้นเพื่อให้มีขนส่งสาธารณะที่ดีขึ้นเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนแล้วก็อีกหลายๆรายงานของคณะกรรมาธิการนะครับที่ทำมาได้อย่างดีนะครับก็ทั้งนี้ก็ขอสนับสนุนนะครับและขอให้ รายงานฉบับนี้ส่งถึงรัฐบาลนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับให้นำรายงานฉบับนี้ไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ